สวัสดีเจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย อยู่คนเดียวค่ะ <laughs> อยู่คนเดียวก็เลยไม่สามารถที่จะแบบว่าแพนกล้องแบบได้เลยนะคะ อันนี้คือดอกดอก กล้วยไม้นะคะ วันนี้เราจะเอากล้วยไม้มาลงกระถาง จัดทรงจัดฟอร์มให้มันสวยๆนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือกล้วยไม้ที่ฟอร์มสวยๆที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็ หากระถาง บ้านเรานี่แหละค่ะ ที่มันเหลือ ที่เหลือกินเหลือใช้อยู่นะคะ รู้สึกวันนี้ได้มาสองใบ คิดว่าน่าจะน่าจะจัดได้สองสองสองกระถาง เอ่อ ต้นไม้หนึ่งลัง อย่างเงี้ยที่เราซื้อยกลังมานะคะ เราจะได้ไปประมาณยี่สิบกอ นะคะ และสิ่งที่เราก็ต้องเตรียมก็คือว่ากาบมะพร้าว กาบมะพร้าวเนี่ยค่ะ เราเอาไปแช่น้ำยกไม่ไหวค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในกระมัง เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ ให้มันชุ่มเลยนะ เพราะอะไร เพราะเวลาที่เราเอามา ใส่ ในกระถางเนี่ยค่ะ มันจะสามารถจัดทรงและจัดฟอร์มของต้นกล้วยไม้ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราเหลาเอาไว้ จริงๆแล้วกรุงเทพอ่ะ ที่กรุงเทพอ่ะมันจะมีขายเป็นมัดๆเลยนะคะ ที่เขาสามที่เขาทำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวนี้ค่ะ มันเป็นเป็น เป็นไม้ที่ที่เวลาเราเราเอามาใส่ไว้ จัดฟอร์มไว้ในนี้ในกระถางแล้วเนี่ยค่ะ เราต้องใช้ไม้เนี้ยค่ะ ยึดฟอร์มของมันแล้วก็ ด้วยลวดนะคะ นี่คือลวด ลวดที่เราตัดเอาไว้แล้ว จริงๆลวดอะค่ะไปใช้ลวดไม้ไหวก็ได้นะ ลวดลวดที่มันแบบลวดไม้ไหวอะก็คือลวดที่มันงอง่ายๆอะค่ะ แต่ที่ที่ขอนแก่นไม่เจอค่ะ ก็เลยได้ไปซื้อ ร้านยี่สิบบาทก็คือได้ลวดอันนี้มา ก็เอามาตัดเอา แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องใช้ครีม ในการมัดเอา คือได้แค่ไหนคือแค่นั้นนะคะ แล้วก็ ก็จะมีกรรไกรตัดกิ่ง เอาไว้ทำอะไร อ่ะ เริ่มต้นทำอะไรกันเลยนะคะ จริงๆแล้วต้นไม้ฟอร์มมันสวยอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ใหม่ ต้นไม้ใหม่ มันยังไม่ต้อง เอ่อใช้ปุ๋ยหรืออะไรมากมาย แต่หลังจากที่เรา เราจัดลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะประมาณเรารดน้ำเช้าเย็น กล้วยไม้เนี่ยค่ะเขาเขาเขามีรากอากาศของเขา เขาจะมีเขาก็จะหากินตามรากอากาศของเขาอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ เอ่อรากอากาศเนี่ยสำคัญ เราจะดูว่าต้นไม้ ที่เราเลี้ยงอะที่กล้วยไม้ที่เราเลี้ยงอะ เอ่อสมบูรณ์หรือว่ามันจะโทรมหรือไม่โทรมให้ดูที่รากอากาศ ถ้ารากอากาศ มันมีการออกเรื่อยๆ เอ่อเขาเรียกว่ามีการแตกออกเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ต้นไม้เราสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ดูใบดู ดูดูเขาเรียกอะไรนะดูก้านเหรอ ลำต้นของมันนะคะ นะคะ ถ้าต้นไม้ไม่โทรมไม่จำเป็นต้องใช้ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเลย หลังจากที่เราเราจัดเรียบร้อยแล้ว เราใส่กระถางเรียบร้อยแล้วอะรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยนะคะ เราก็มันก็สามารถที่จะอยู่ของมันได้แล้วมันก็ แต่หวายที่ได้รอบนี้มาไม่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 ใช่หวายที่ถูกใจ อยากได้หวายดอกใหญ่กว่านี้ค่ะที่ มันชื่อพันธุ์อะไรไม่ไม่ไม่รู้นะ จำไม่ได้ แต่ที่ที่เขาเอาไหว้พระจัด ที่เอาไปบูชาพระที่เขาขายอย่างนั้นนะคะอันนั้นนะคือหวายดอกใหญ่ แต่พืชแต่ดอกกล้วยไม้ตระกูลหวายอ่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นกล้วยไม้ที่ สามารถออกดอกได้ทั้งปี ถ้าเราดูแล ดี มันจะออกดอกทั้งปี มันจะแย่งกันออกดอกเลยนะคะ งั้น เดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลยนะคะ